สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่องHunSa_ch เหมือนเดิมครับผม วันนี้อยู่กับไอ้ตูดหมึกดิวเหมือนเดิมนะครับผม ครับไอ้เฮียก็เงียบเลยครับ เฮ้ยมึงกลับมายังอ่ะ นั่นแหละ โอเคนั่นแหละทุกคนวันนี้เราจะมาเรียกว่าไงอะลงถ้ำที่ครั้งที่เราโดนฆ่าไปครับผม กูลงมาแล้วนะเพื่อนอยู่ไหนอะ
คราวที่แล้วหรือเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้แหละครับนี่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยเฮ้ยเพื่อนถ้าลงมามาด้วยนะ
ฮะ
ลงมาเอาไม้มาด้วย
ไม่ได้เอามาเลย
กลับไปเอากลับไปมา กลับไปคุณนะ เราต้องใช้ทุกคนเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับผม แม่งยังใหญ่ เฮ้ยเพื่อน skeleton แม่งยิงกู
ก็ยิงมันดิ
เรามีธนูไหมล่ะ
ไม่มี
โอ้โห ไอ้คิวตาย
อะไรอย่าเพิ่งเปิดคลิปมาตายแล้ว
ไอ้คิวแม่งตีโคตรแรง เดี๋ยวก็กูครับโลก่อนเอาไปสู้สือกัน
มาแล้วแต่ เมื่อกูไม่ต้องใช้หรอก
เย้เจ๊ แล้วพวกเรามันโอพีไง มึงใช้อะไรสู้วะ
ไม่มีเลยเลย
เฮ้ยเพื่อนไม่เพื่อนกูไม่ใช้กูไม่ใช้ก็ได้วะมาดิมา ครับถอยก่อนทุกคนผมว่ามันจะวิ่งเอาท็อปไปปักแม่งทุกที่เลย เฮ้ยเพื่อนมันจะมืดแล้วนะ แต่เราอย่าไปหวั่นดิใช่ปะ
เออ
ไปหวั่นดิวะ โอ้โหเสียงมาจากของมึงเต็มเลยวะเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่หยุดเลยนะ อยู่ไหนวะเพื่อน กูไล่ปักท้อยอยู่เพื่อน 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 โอ้กูเจ็บกูเจ็บ เฮ้ยชุบโอเค โอเคเพื่อน ขอกินก่อนกูจะตาย เซลตั้งเราไปหามึง เหล็กก้อนเดียวมาทำไมวะ โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้ โอ้เอ้ยมึงปรับ skeleton มันโหดจังวะ
ปกติของมันอะ
ไอ้ขี้ยิงโคตรแรงเลย กูอยากลองสร้างอาณาจักรใต้ดินว่ะแต่ว่ากูว่ามันน่าจะเยอะเกินยาวเกินไปว่ะ
อยากสร้างก็ลองดู
เอาแย่ไอ้เหี้ยไม่ข้ามกูเลยเนาะ มึงว่ากูสร้างแต่มึงต้องมาช่วยกูสร้างนะ อ้าว
ไม่มีอะไรกัน
อ๋อกูตาฝาดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคกูตาฝาดตาฝาดแหละกูตาฝาด เฮ้ยตากูแม่งฝาดจังวะ ดูล้างแค้นไอ้มึงเองเพื่อนรอแป๊บนึงกูกินอาหารก่อน ไอ้เนี่ยกะ skeleton ใช่ไหมที่ยิงที่ทำมึงอะ เออไอ้เหี้ย กล้าสเกลกูโดนซอมบี้ต่อไอ้สัสโอ้เย็ดเป็ดดีจริงๆ เหล็กในกล่องนะเพื่อน
โอเคเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูฆ่า skeleton กูโดนซอมบี้ต่อดีว่ะ ไปแล้วลุย ลุยต่อ ลุย let's go เฮ้ยตกอีกแล้ว เราได้มาแล้วก็ปักไฟไปเยอะนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เราไหวทุกคนเราไหว เราไหวเราไหว ไม่ไหวละซอมบี้มาไม่ไหวละ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักสักครู่ ถ้าพี่จะมาเต็มขนาดนี้ผม ก็เกินไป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  โอเค โอเคทุกคน เราให้ปักท็อตก่อน เราจะเริ่มขุดนะครับผม เจออะไรขุดให้หมดทุกคน เหมือนตอนนี้เพื่อนยังไม่อยู่ครับ ไปไหนสักที่หนึ่ง นี่ไม่มีเหล็กเลยฮะ โอ้ยตก โอ้จะตาย ลืมดูเลย อาหารในตัวก็เหลือแค่ขนมปัง ขุดฐานไว้เยอะๆ เผื่อในอนาคตต้องใช้ทุกคน แต่ดูแล้วในอนาคตต้องใช้เยอะมากนะครับผม ทุกคนผมอยากรู้ว่ามีวิธีแก้ไหมครับ อะไรนะ เบสล็อกไหม ผมเข้ามาแล้วมันเด้งออกมีวิธีแก้ไหมทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์ไปด้วยนะ โอเค เก็บไว้ละ คลิปก่อนคลิปสร้างบ้านก็ อาจจะ อันนี้หน่อยนะทุกคน เรียกว่าไง มันสนุกเท่าไหร่เพราะเราสร้างบ้านไม่เฟี้ยวทุกคน เพราะเราแบบสร้างเอาแค่พออยู่ เหมือนเซมันมาแล้วแต่มันขุดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะทุกคน อยู่ตอนนี้ข้างบนจะมืดแล้วนะทุกคน เพราะว่าซอมบี้มันมาสู้กับผมแล้วนะครับผม ข้างบนมืดยังวะเพื่อน ถ้ามืดแล้วเขียนพิมพ์บอกหน่อย
ยังเพื่อน
โอเคเพื่อน โอ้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 จะตายเฮียจะตายจะตายฮ่าฮ่ายิงกูไม่ได้หรอกไอ้ไฟกระจอกกระจอกกระจอกไว้กระจอกเออเออกูตายไอ้เฮีย พอเลยกูก่อน
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวพาลงเมืองแบบ ซิ่งซิ่ง
อะไรวะลงมาเป็นสิ่ง
จะปวดหัวว่ะ
<laughs> ทำไมวะ
ปวดหัวกับมึงเนี่ย
ปวดหัวเฮียกูวะ
ไม่มีอะไรปวดหัวเฉย
เอา เริ่มนะเพื่อน เดี๋ยวกูลองเบาเสียงมาดูดีกว่า เสียงมึงตั้งโคตรดังเลย
อ่า
ลองพูดดิ
ฮัลโหล
เออดีละ บ้านใครสร้างเอาไว้เฮียโคตรเท่เลย
ไม่รู้อ่ะ
เท่จัดอะ แต่ยกเครดิตเขานะเนี่ย
อืม
ถ้ำนั้นมันหมดแล้วเพื่อน เราจะไปถ้ำไหนดีวะ
ลองเปลี่ยนทำดูก็ได้
อือฮึ
แป๊บนึงนะ
ลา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 เหล็กกูใกล้เสร็จยังวะ ไม้ นี่ครับก่อน ครับนี่ เอ้ยชุดมึงเต็มจังวะ
พร้อมบวกเพื่อน go
ใจเย็นเพื่อน
เราจะขุดดิ่งลงไปเลยไหม
ได้หมดแล้วแต่มึงกูอยากรู้กูจะคราฟถุงเท้ามาเพิ่มอีกอันหนึ่งทำไม
ดีนะ ถุงเท้า
กูจะคราฟถุงเท้าเหล็กเพิ่มมาทำไมวะกูที่กูมีอยู่แล้ว
ตรงนี้เลยกัน
เชฟฟรีเลยบอกโวยนี้ จัดเลยเพื่อนจัดเลย
ยึดลงมาแล้วเจอถ่านเลยต้องขุดไหม
ทานยังไม่ต้องก็แหละ
โอเค
หลักๆเราน่าจะเอาเหล็กมั้งเพื่อน อาหารมันในตัวมีไหมล่ะ
มีนิดหน่อย
โอเค แยกกันเลยก็ได้มั้งแยกกันหาก็ได้มั้งของอะ แม่งมาที่หลังกูได้เหล็กได้ชุดเกราะเหล็กแล้วแม่ง
เรียกความสามารถนะครับ
ครับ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 ไม่เถียงครับ อะไรวะ
ไดมอนด์
ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งเจอ
ไปพอไปดีเอ็นละ
เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะ กูยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ประสบการณ์เรามันต่างกันน้อง
ไอ้สัตว์ทิ้งได้ทิ้งไปทิ้งได้มันทิ้งไป คิดก่อน เจอกี่เพชรวะ
สี่ก้อนหนึ่ง
เออเก็บไว้ แล้วทำที่ใช้ก่อนหรือว่าเราจะทำอะไร
อะไรก็ได้
ไม่ต้องทำไม่ต้องอะไรก่อนดิผมต้องขุดที่อะไร
นะครับเพื่อให้เป็นกองไปขึ้นเมือง
เกินไป ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ เราชื่อกูเราชื่อกูเราชื่อกูเป็นไง
ใช้ทิ้งเลยวะ
เหี้ยเปลี่ยนกูไม่เจออะไรเลยสัตว์ตั้งแต่โดนซอมบี้เนี่ย ตอนนี้มืดแล้ววะ
ไปแล้ว
ครับทับทั้งหมดทุกคนเราก็จะปรับไฟจากบ้านทุกคนให้สว่างเข้าไป อ๋อคือคุณดิ่งออกมาเพื่อนที่จะเป็นเนี่ย
ใช่
เอ๊ะ นี่อยู่ตั้งผ่านหัวพี่ใช่ปะใช่พี่แหละ
เดี๋ยวจะกลับฟูเลยมันเลยวะ
มืดเกินไป
เอาเชือกหมดไม่ต้องทำขั้นหนึ่ง
ว่าต้องทำความแล้วแบบ
ทำเลย
หน้าเพื่อนที่เยอะกูจะเอาที่มึงหาของใช่ไหม
เออ เรื่องหาได้ต้องบอกนะ
เดี๋ยวมึงหาแต่ทำมาไม่ดีหน้ากัน กูไม่เจอเพชรเลย ขอเจอสักก้อนหนึ่งก่อนจบคลิปได้ปะวะ ไม่อยู่ไหวแล้วเพชรอะ
ไม่ได้
กูถึงไปแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
อันนี้ไหมกูไม่เจอเหล็กเลย
เด็กก็ไม่เจอได้สามก้อนเลย
เหมือนทางนี้เหล็กมันไม่ดีป่ะวะหรือจะถ่านเจอถ่านถ้าเจอถ่านก็ต้องเจอเหล็กเจอเหล็กก็ต้องเจอทองเจอทองเจอไดมอนด์ ถ้าเหล็กไม่มาก่อน
เราไปกันนี้ผ่านไปไม่ขึ้นเหนียว
นั่นแหละมันจะขึ้นยังไง
แล้วคุณดิ่งก็ได้
ที่เป็นจะไม่มีที่ครับเลย เรียบร้อยที่แค่พัง กูจะกลับยังไงล่ะทีเนี้ย มีอะไรที่มันทำให้ตัวกูติดปากตายวะ
นั่นสิ
กูต้องขึ้นมา
พอที่นี่ก็ขึ้นไงที่นี่ครับ
กูหาทางขึ้นไง หาทางขึ้นไม่เจอ แต่ก็มีลาวาด้วย คือมันกูไปขึ้นบนได้ก่อน
เอาดิ
ห้ามตกคิวนะ ห้ามตกคิวนะกูบอกก่อน ไอ้เอ้ยว่าแล้ว
อะไร
ว่าแล้วกูทำอย่างนี้
ว่าอะไร
ว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าทำให้กูจะตายตายกูต้องไปคิวไม่ตายกู
ทำไงเรานั่งทำ อุ้ย
อะไรวะอะไรวะ
ได้เป็นกล่องดิ
กูไม่ใช่ละ ใช่เหรอ
โม้ย
ไหนวะไอ้สัตว์
หาอะไร
กลัวมากลัวพี่แอ๊กกลัวพี่แอ๊ก ว้าวแกทุกคนเห็นแล้วได้แล้ว ไอ้สัตว์ต้องไปต่อนี่ไหนวะนี่ไหนวะนี่ไหนวะตายตายตาย
โอเคครับ
นี่นี่ไหน
ไปหามา
เดี๋ยวมีต้นไม้
ไปหามาที่เลี้ยงไว้ตัวไหนวะตัวนี้
มึงมีงานเหรอ
เดินตามทำไมครับ
เปล่าอยู่ไหนอยู่ไหน กูไปเก็บไว้ก่อนนะ
อะไรนะเก็ตอ่ะ
เออเก็บไว้ก่อนแล้วผมไปละ
โอเค โอ้แสบตาเลย
เดี๋ยวก่อนแม่งได้เก็บแล้วแม่งอะไรไม่ได้เลย
แล้วเขามีประสบการณ์ที่กัน
พูดไปพูดไปมองไปมองต่อไป เชี่ยเพื่อนมันลงมาลงที่กูไหม
โรงแรม
ไอ้เหี้ยเอาเลย
มันเลิกเลย
เออเลิกเลยเพื่อนไม่ใช่นมไหนแบบ
มันเลย
โอ้โหแทบตายแบบ สมมติถ้าเราวิ่งวิ่งอยู่แล้วเราไปเจอไอ้ถ้ำมันนั่นทำไงวะ
ทำใจเลย
ไอ้เชี่ย แล้วแม่ง เราเสียงดังปุ๊บ แม่งเกิดขึ้นมาในชิบหายเลย กูเจอหมู่บ้านที่ติดเชื้อว่ะฆ่าทิ้งก่อน เพราะเรามี NPC นู่นแหละเราไม่ค่อยตีได้เท่าไหร่
เออมืดแล้วนะเพื่อนเพื่อนไปไหน
ฮะ ไอ้เชี่ยตกใจซอมบี้ไอ้สัตว์
มืดแล้วนะ
โอเคเพื่อนกูกลับมาแล้วเพื่อน
อ่ะกลับไวจังอ่ะ
<laughs> กูจะเล่นนะเพื่อน
ไอ้เนี่ยเพชรมาดูดิขอครับชุดหน่อยดิ
มึงนี่ครับชุดไดมอนด์แล้วเหรอ
เออจะครับ ครับหมวกครับได้แค่หมวก หยอกนะ
กูขโมยเหล็กกูมาครับชุดละ
ไม่ทำกันหรอก เอ้าโอ้โหแล้วดูทำตัว
นี่แค่กางเกงกับหมวก เดี๋ยวกูมาหาคืนมาให้เพื่อนเราก่อน
เราคืน10 เท่าครับ
เออกูหามา แต่มึงต้องไปกูอะ
ไม่ไป
แค่กูคนเดียวได้
เก่งแล้วนี่
ตายรอบนึงกูไม่คิดเลย
โอเคทุกคนโอเค
ยังไม่ตายไม่ตาย ยังไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเจ็บไหมตรงไหน เชี่ยทำโคตรใหญ่
อย่าขนาดนั้นเลย อย่าไปหาเราอะ
เนี่ยเต็มลงมาดิ
ตรงไหน
ไอ้สัตว์จะตาย
ตรงไหนอะทำไหน
ทำแบบ ที่เปิดไม่รออยู่ ไอ้ตรงป่าเนี่ยพี่ไก่เนี่ยไป x -233 y 35 z 652 z 562ไป
ทำตรงไหนวะ เฮ้ยตรงนี้มีที่ไหมไปเลย เดี๋ยวทำนี้มีแค่3ก้อนก็ตันเลยถูกไหม
กูตรงป่าไม้ส้มอ่ะ
โอ้ไม้ส้มโอเค สั่งแล้วเปลี่ยน
เราเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ ไปเจอของใหญ่เลย
เดี๋ยววะ
เดี๋ยวทอม
โห นี่เขาทำอันนี้ทำอันนี้ทำไอ้เหี้ย
อ๋อใครวะเป็นไงบ้าง
ไอ้ เหี้ยมึงลงมาแล้วมึงลงมามึงลงมา
ทำไม
มึงลงมาเลยตกใจอ่ะ
ไม่เจอเราไม่ได้รู้กัน เดี๋ยวมันรู้สึกโคตรใจ
ตรงนี้มันไม่ได้
ลงมาดิ
แล้วได้จะปักเหรอวะ
อย่าไปหากันละ เอ้าแล้วข้ามกี่มันไปไม่ไม่ใคร
แต่วะ เอาที่ตก
ยิงกันเองมาเลยหนุ่มแหละ อุ้ยเจออีกแล้วเพชร
เฮ้ย
เดินเดินมาก็เจอเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงนี่มันดวงดีจังวะ
ได้ไปหนึ่งแล้วเพื่อน เฮ้ยไอ้ที่นี่ชนะเหรอ วัววินเนอร์
ไอ้เหี้ยถ้าแข่งหาเพชรกูน่าจะแพ้ว่ะ
ก็คุณมันไม่มีความสามารถ คุณฝึกฝนตัวเองไม่มากพอ
เป็นเหี้ยอะไรเพื่อน <laughs> อย่านะอย่าหยอกนะ
เอ้ยชิว
เพื่อนผมชิวแล้วเพื่อนผมมันโดนด่าบ่อยแล้ว
โดนใครด่าวะ
ไม่บอก
ไม่บอก ดีละ
มึงเลยไม่ตายกูเลยหินเอง
มีความสามารถ
โอ้ยเหี้ยตรงนี้บานเลย
ไหนเอาที่เดียมมา
มึงต้องน้ำไปวางไง
อยู่นั่งมานั่งมาฟังเลย
น้ำไฟเหี้ยกูลงมาไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เวลามาจะบอกเรา
พอเราใช้ป่ะวะ
ใช่ใช่ใช่เก็บไว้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  ขอเราหาน้ำเลย
โอเคนะ เอ้า กูจะกลับไปดี
ดียัง
เออดีกันเพื่อน อ๋อแถวนี้มึงมาแล้ว
รู้เรื่องแล้ว
ไอ้เหี้ยกองวางอยู่ เข้ามาแล้วกูได้ไปทีนึงแทน
ไม่ไปหมดเลยลองเดินดู
ไม่เป็นไรเพื่อน
ลองดูสินะ
กูเดินแล้วแหละไม่ใช่
น้ำย้อยน้ำย้อย
แป๊บนึงกูกลับมากูนะ มาแล้วใครตีวะ
ซอมบี้เหรอ
แต่ซอมบี้มันไม่มีไม่มีนะ
ระวังระวังระวัง
เอาวะเหี้ยมันซอมบี้ตรงนี้เลย เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนจะตายจะตายเพื่อนไอ้เหี้ย กูเอาไปเพื่อนอะไรกันวะ
ก็เอาสิ
อ๋อเออลืม มึงตรงไหนวะ ตรงไหนไม่เจ็บวะ โอเคเจ็บน้อยตรงไหน ชุบซ้ายขวาไม่ใช่ขวาหลังอะ แม่งชุดเต็มกูอีก
เดี๋ยววะ
โอ้ยเหี้ย เหี้ยมันตีกูถึงได้ไงอะ
มันเก่งไง
เหี้ยมึงสาดตบล็อกหนีตีกูถึงเฉย
เพิ่งขยันตายไปแล้ว
เดี๋ยวไม่หาย
โอเค
หรือว่าให้มันความหา เอาเดี๋ยวเอาดีนะไม่หามา
ไปเอาวะใช่ไหม
เอาดีมา
เดี๋ยวกูขึ้นมาละของคนละ
ก็จริงจังอยู่เพื่อน
โอเค
เมื่อกลับมาถึงทีนี้เนาะ
ง่ายสุดแล้ว
ดูได้เราได้กองเลยกลับ ขอตัวสักนิดนึงอุ้ยเฮียพวกได้กลับแน่เลยวะรอบเนี้ย ตายไปเก่ง ถ้าเกิดตั้งแต่ตอนนี้ตายเนี่ย
ตายเลย
ได้ของเยอะกูไหม ได้มาเพื่อน
ไปเลย
อีกแป๊บเดียวขึ้น โอ้ยเชี่ยน้ำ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  ข้างบนช้ายังวะ
ยังเลย
เฮ้ยกูยินเสียงประตู มึง
อะไร
นี่จะสุดแล้วนะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
คือมึงกะ EP เดียวกะไม่ให้กูเป็น EP อื่นเลยใช่ไหมเพื่อน <laughs> คือมึงกะอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนกะไม่ให้กู EP อื่นเลยเหรอเพื่อน โอเคครับทุกคน EP นี้ได้ประตูด้วยครับ
ทำเธอเรียกไว้ก่อนไง
โอเคเราได้ประตูแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะหน้าปกเป็น ลงถ้ำแล้วได้ประตูทุกคน <laughs> โอเคและชื่อคลิปนี้ละตั้งชื่อว่าอะไรเพื่อน
แล้วแต่เลย
ลงถ้ำแล้วทำประตูเอ้ย เฮียอะไรไม่ชื่อคลิปเฮียเนี่ย เมื่อเพื่อนกูลงถ้ำจบเลย ไอ้เฮียเร็วกว่ากูอีก
เราจะช้า
ออกมาช้าไม่ได้ใช่ไหมเราจะจบมังกรใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวจัดไปเพื่อน คนอาจเดี๋ยวผมอาจจะไปหาเบื้องหลังแบบเรียกไงนะหาเรียกไงนะหาข้างหลังอีกนะผมแบบไม่ได้อัดคลิปนะ พอดูแล้วอัดคลิปก็เท่านั้นไอ้แค่นี้หาจะหมดแล้วเพื่อน ในสุดกูก็เจอ
อะไรนะ เจออะไร
เพชรไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้สัสในสุดกูก็เจอ
ยอดเลย เดี๋ยว EP หน้ากูไปหาเพชรสัก10,000หนึ่ง stack
มึงอะนะ <laughs> มึงอะนะ โอเคทุกคนเราได้เพชรมาแล้วภารกิจนี้สำเร็จแล้วทุกคน นี่แหละ ได้ไป2ก้อนทุกคน พอใจละไอ้เหี้ยโดยที่เพื่อนตัวเองไม่หาได้เป็น10ก้อนตัวเองหาได้2ก้อน
ถึง10เหรอเพื่อนกูหาได้ถึง
หาได้กี่ก้อนปะ
6 7 9เด้ง
ไอ้สัตว์แต่มันก็หาได้อะเพื่อน ขุดท้องกัน เฮ้ยเพื่อนกูจะกลับไปหามึงละ
กูอยู่ใน Nether เพื่อน
ไอสัตว์มึงก็รีบไปเกิน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ โอ้ยเท่านี้แล้วกันทุกคน เท่านี้แหละแม่งเพื่อนไปหมดแล้วไหนว่าประตูอ่ะนี่ทุกคนประตูอยู่นี่นะ โอเคงั้นก็เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย ติดตามกดติดตามกดไลค์ด้วยนะโอเคบ๊ายบายเจอกันครับผม
บ๊ายบายครับ